สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกันอีกครั้งในรายการชีวิตไม่สิ้นหวัง กับเช้าวันใหม่ กับธรรมะเจริญใจ ณ วัดป่าสุนันทวนาราม จังหวัดกาญจนบุรี อยู่บนพื้นที่กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ ท่ามกลางธรรมชาติ ธรรมะที่ได้ผลิบานขึ้น จากศรัทธา จากพลังของพระอาจารย์มิสุโอะคเวสโก พร้อมทั้งได้พัฒนาฟื้นฟูสภาพป่าโดยรอบ เพื่อให้เหมาะสมแก่การปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์และประชาชนผู้สนใจ ทำให้มีประชาชนเกิดความเลื่อมใสศรัทธา และเข้ามาปฏิบัติธรรมมากขึ้น เพราะมีสถานที่อันเป็นสัปปายะ มีเสนาสนะที่กลมกลืนกับธรรมชาติ รวมถึงสถานที่ต่างๆ ก็เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมด้วยค่ะ
พระพุทธเจ้าก็สอนพิจารณาความตาย ความตายทุกลมหายใจเข้าลมหายใจออก เพื่ออะไรก็เพื่อให้ความสำคัญกับทั้งจิตใจอริยทรัพย์นะอริยทรัพย์อยู่ที่จิตใจ อริยทรัพย์ก็ตามตามตำราแล้วก็เช่นว่าเป็นศรัทธา ความเชื่อในกฎแห่งกรรมศรัทธาความเชื่อในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ดี อริยทรัพย์คือการศีลรักษาศีล อริยทรัพย์คือหิริละอายแก่ใจ โอตตัปปะกลัวบาป ปาหุสัจจะคือได้ยินได้ฟังศึกษาเรื่องความจริงของชีวิตปาหุสัจจะ หรือว่าเป็นจาคะการเสียสละก็ดีปัญญา รู้นี่ปัญญาก็รู้ตามความเป็นจริงความรู้ที่ทำให้จิตใจปล่อยวางตัวปัญญา นี่เป็นอริยทรัพย์ ลมหายใจเข้าคือความสุข ลมหายใจออกคือความสุขนะ ความสุขที่เรามีเคยประสบการณ์นะในช่วงที่นั่งสมาธิช่วงที่ทำบุญให้ทานหรือว่าทำความดีความสุขนี้เราระลึกถึงทุกครั้งที่หายใจเข้าหายใจออกแล้วก็ ลมหายใจคือความสุขถ้าเราสามารถกำหนดจิตได้ตั้งสติได้หรือว่าตั้งสมาธิหรือว่าจินตนาการอย่างนี้ได้เมื่อไร ไม่สบายใจพักเดียวหาย ไม่สบายใจหายละลายแล้วก็เหลือแต่สบายใจ ปฏิบัติต่อเนื่องกันว่าลมหายใจเข้าคือความสุข ลมหายใจออกคือความสุขจิตใจของเราที่อกที่ใจของเรานี้คือเต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆมีความสุข จิตใจก็มีความสุข ถ้าเราจิตใจเรามีความสุขได้ก็เรียกว่าเรากำลังรักตัวเอง มนุษย์ทุกคนเนี่ยคนไทยหกสิบเจ็ดล้านคน สิ่งที่จำเป็น เป็นสำคัญที่ในปัจจุบันนี้เราก็ให้รู้จักรณรงค์ให้รู้จักรักเมตตาแก่ตัวเอง ถ้าเราเข้าใจจุดนี้แล้วก็พันธะไม่มี ไม่ต้องเรียกร้องความรักจากพ่อแม่ เรียกร้องจากเพื่อน เราไม่มีคำว่าเหงา นะดู ลมหายใจเข้าลมหายใจออกสบายใจมีความสุขใจ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าเราเนี่ยให้เกิดขึ้นในสังคมนี้ค่านิยมนะก็ค่านิยมในเมตตาความรักต่อตัวเองถ้าจะสำเร็จ ก็ประเทศไทยของเรานี้คือสังคมที่สงบสุขอบอุ่นมีความสุข
ในชีวิตของคนเราทุกคนนะคะ มีปัญหาเกิดขึ้นมากมาย เราต้องรู้จักทำจิตใจให้หนักแน่น รักษากำลังใจ รักษาความสุขใจในทุกสถานการณ์ ผู้นั้นถึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้รู้จักเมตตาแก่ตัวเองค่ะ การกำหนดรู้ต้องอาศัยจิตใจที่สงบจึงจะสามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง ก่อนที่เราจะฝึกอา